สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไปยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกเพิ่นเลยเนาะจ้า ช่องนี้มีแต่เลขเด็ดๆเด้อพี่น้อง มาเบิ่งค่ะพี่น้องฟันเม็ดเดียวว่าซั่นแนวทางของอาจารย์อ่าเพชรสุพรรณเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสี่เก้าสามเม็ดเดียวแขนๆว่าซั่นพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ทองก่อนก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักกระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ถ้าชอบเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นหนองบัวพี่น้องถามหาหลายคัก แต่ว่าแนวทางอาจารย์สำเริงยังมากๆเนาะพี่น้องเนาะ เด่นหนองบัวอยู่ที่สามมาสั่นงวดนี้สอง สาม ห้า สอง สาม เจ็ด สาม ห้า และสาม เจ็ดสำหรับแนวทางเลขเด่น อ่าเลขเด่นหนองบัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะค่ะสี่ห้าเจ็ดมาโตสำหรับแนวทางเด่นบนอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เลขฟันมาใส่พี่น้องสามตัวท้ายอยู่ที่หนึ่งหกสาม สองตัวคือหกสองสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์อุดมธัญญาหารวสันพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าหาสามหนึ่งสามหนึ่งและสามห้าพี่น้องมักตัวใดแคปหน้าจอจวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะ หรือว่าถนนสายบางนาตราดเนาะจ้ะ ของแท้แน่นอนของเพื่อนพี่น้องค่ะเก้าศูนย์สาม แปดศูนย์สาม เก้าศูนย์เก้า สองตัวอยู่ที่ศูนย์แปดหนึ่งหกและศูนย์เจ็ด สองตัวเพิ่นเป็นแนวทางล่างได้พี่น้องสามตัวเป็นแนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนน้องเฟหรือว่านอขอกอเนาะจ้างวดก่อนเขาสองเจ็ดว่าสั่นพี่น้อง คู่โต๊ดเพิ่นเนาะจ้างวดนี้ตามต่อจ้าพี่น้องคะคู่โต๊ดบนอยู่ที่สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด และหาเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางคู่โต๊ดบนน้องเฟเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะมักกะจวดจาดฝาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนเนาะค่ะ แอดแพนแพนเพิ่นให้มาพี่น้อง งวดที่แล้วตอนนี้เพิ่นเข้า งวดที่แล้วเนาะพี่น้องแอดแพนแพนเนาะจ้ะมาตามต่อจ้างวดนี้งวดที่แล้วตัวนี้สูตรนี้เข้าอันนี้เนาะพี่น้องงวดนี้อ่าสามอ่าเก้าสามแปด ศูนย์แปดสามเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่สามศูนย์ สามแปดและแปดศูนย์แนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางดับขาดล่างวะสั่นงวดที่แล้วดับแปดเอาอยู่ได้ออกหกเจ็ดวะสั่นงวดนี้ดับสามดับคนละโตเนาะค่ะแต่ว่าดับสามตรงกันแสดงว่าสามดับอีหลีแหละพี่น้องสำหรับแนวทางเลขดับขาดล่างวะสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาได้ดับตรงกันกับอาจารย์ธนพลเนาะพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ มากกระจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดตัดคัดพิเศษประสันสำหรับแนวทางนภัสแจ่มจรัสศรีพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะยายไพ่บ่ได้อ่านให้เพิ่นเลือกตัวเน้นมาให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นตัดตัวเน้นมาให้แล้วพิจารณาได้เนาะค่ะสำหรับนภัสแจ่มจรัสศรีเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อมาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้า อ่า นี่เนาะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเจ็ดแปดสองแต่ว่าแต่ว่างวดนี้ยายไพ่เป็นคนเอาลงเอาลงงวดงวดแรกเด้อพี่น้องงวดที่แล้วยายไพ่บ่รู้ยายไพ่บ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันเห็นเพิ่นลงมาหลายก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะมาตามต่อจ้าหนึ่งกันยาเพิ่นบอกว่าแปดสองสาม หกหกเอ่อหกสี่สี่ สามหกห้าเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่สามสอง สี่สี่และหกห้าสำหรับแนวทางของเอ่อเพิ่นบ่รู้อยู่เพิ่นบ่มีชื่อเห็นเพิ่นดังเลเลขเพิ่นดังแสดงว่าเลขเพิ่นเข้าอันใดดังๆมายายไพ่เอามาใหม่เลขเพิ่นสิเข้าเนาะพี่น้องเนาะยายไพ่ก็เลยมาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มตาคีเนาะค่ะพี่น้องเนาะสัญจรหนุ่มตาคีเนาะพี่น้องวิ่งสามว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าวิ่งสามเนาะค่ะเนาะ วิ่งสามเพิ่นบอกว่าสามเจ็ดเก้าไปกับหกเทือว่าซั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าเป็นชุดเบิ้ลก็สามสามสอง สามสามเจ็ด สามสามแปด สามสามเก้าชุดรองอยู่ที่อ่าสองเจ็ดสาม ห้า สามห้าสองและเก้าสามแปดเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหนุ่มตาคีเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจังจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเนาะค่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะพี่น้องลูกเลขเด่นลุงนินงวดที่แล้วเข้าได้พี่น้องเข้าจริงเนาะค่ะยายไพ่ได้ลงใหายอยู่เนาะค่ะ เอ่อมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเด่นสองเนาะจ้ะมาตามต่อจ้างวดนี้ลุงนินให้มาเด่นห้าเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ มากกะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าซั่น เงินเทวดามาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ วิ่งบน ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า กับ ศูนย์ เก้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า สามตัวรองอยู่ที่ สามเก้าศูนย์ ห้าสาม อ่า ห้าสองสาม ห้าเก้าสอง และ แปดศูนย์ห้าเนาะจ้ะ มาเบิ่งสองตัวล่างว่าซั่นพี่น้อง ล่างเด่นสองว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า สาม สอง ห้า สอง และ เก้า สอง นี่แหละตัวมันสำคัญอยู่ที่บนกันล่างนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ สอง สอง สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ เก้า แปด เก้า เพิ่นบอกว่า อ่า ครบบน เก้า มาครบบนว่าซั่นพี่น้อง เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า ลองเอาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางของอัน เงินเทวดา ผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าซั่นพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนบางระจันเนาะค่ะ คนบางระจันเน้นสามกับหกเนาะจ้ะ พี่น้องแคปหน้าจอได้เลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะสำหรับแนวทางคนบางระจันเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจังแคปหน้าจอจังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง มักอาจารย์ท่านใดกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของอาจารย์ท่านนี้งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเพิ่นเอ่อเพิ่นเด่นแปดเนาะจ้ะ เด่นแปดเพิ่นเข้าแต่คู่โตดเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเนาะจ้ะ มาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าเด่นอยู่ที่เพิ่นให้มาสองตัวอยู่ที่สองสาม สองหก เก้าสามและเก้าหกงวดนี้บ่หลายโตบ่หลายคู่เนาะพี่น้อง เน้นเก้าสามมาซั่นเก้าสามนี่ไปชนกับแนวทางของอัน สังคนขี่ตัวเนาะพี่น้องผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ แม่สุรีบอกว่างวดที่แล้วแม่สุรีให้เข้าสองแปดเด้อพี่น้องเนาะ เด่นสองเข้าสองแปดงวดนี้เพิ่นบอกว่าปิดลานขึ้นนี่สามศูนย์ สามหก และสามแปดสำหรับแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแม่สุรีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด็ดสองชุดเน้นให้แล้วว่าซั่นหาล็อตไว้เด้อว่าซั่น สลับบนล่างว่าซั่นสำหรับแนวทางของอาจารย์กรมเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสองอ่าเก้าสองห้า เก้าสอง เก้าห้า และสองห้าสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของยายผายายผาบอกว่าชุดเดียวโอกาสหนึ่งต่อร้อยผิดถูกอย่าว่ากันเด้อว่าซั่นยายผาละว่าเนาะล่างเน้นๆหาเก้าตัวเดียววัดดวงไปโลดว่าซั่นสำหรับแนวทางยายผาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าสิบอ่าหนึ่งกันยานี่คู่โตดคู่วิ่งว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าคู่โตดเจ็ดแปดเนาะค่ะ เด่นเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้วิ่งเก้าบนคู่โตดอยู่ที่อ่าเก้าศูนย์และเก้าเก้า วิ่งบนเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นพี่น้องเนาะสามตัวเจาะ อ่าเก้าเก้าสาม เก้าเก้าสอง เก้าศูนย์สาม และเก้าศูนย์สองจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า